เดินไปสักพักหนึ่งไปเจอ ช่างไม้กำลังถากไม้ ทำล้อเกวียนน่ะ ทำล้อเกวียนมั่งดุมเกวียนมั่ง เด็กๆกันเนาะอยากรู้อยากเห็นนะ ก็เลยถามพระอาจารย์นั่นเขาทำอะไรกันนะ อ๋อเขากำลังถากไม้อยู่ จะเอาไม้ไปทำล้อเกวียนเนาะ แล้ว ไม้มีจิตไหม ไม่มีไม้ไม่มีจิตเนี่ย เอ้าสามเณรก็คิดต่อ ไม้ไม่มีจิตคนยังเอามาถากได้ ทำให้เป็นรูปเป็นร่างได้ แล้วคนมีจิตทำไมจะฝึกไม่ได้นี่ เกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นมา คือคำถามนี้เนี่ยนะ ไม่ใช่คำถามชาตินี้ชาติแรกนะ คนที่มีความคิดและคำถามแบบนี้เนี่ยแสดงว่า คิดแบบนี้และก็ถามแบบนี้ซ้ำๆนะมาหลายชาตินะ เหมือนใคร ยกตัวอย่าง คุณอนันต์อัศวะโภคินรู้จักไหม รู้จักไหม ก่อนเข้าวัดเนี่ย ก็ คุณอนันต์ก็จะถามหลวงพ่อนะ อยู่คำถามหนึ่ง
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม